วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Mini World Block Art ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องนัทในบ้านของเราค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านสองคนนะคะ ก็คือเป็น เอ็น พี ซี ในเกม ตอนนี้เราจะบอกว่ามีอะไรเพิ่มมาคือมีกล่อง มีหมวดหมู่แล้ว อันนี้ไม้ wood อันนี้อาหาร food อันนั้นอเนกประสงค์
ไม่
โอะ
แล้วจะเปิดโต๊ะครับ
ส่วนอันนี้ก็คือแร่ อันนี้คือ torch นะคะ ตรงนี้เป็นเตาเผา ตรงนี้มีชั้นวางของ มีโต๊ะกินข้าว แล้วก็มีเตียงนอนค่ะ นี่มีที่เปิดประตูด้วย ตอนนี้นะคะ คือพี่เนี่ยจะมาทำฟาร์มให้ทุกคนดูนะ แต่ตอนนี้เรายังอาบน้ำไม่ได้นะคะทุกคน เพราะเรายัง เอ่อ ค่อนข้างยังไม่ได้สร้างที่ อ๋อ
โทษมือไปโดนอีกแล้ว
นะ เดี๋ยวพี่จะตาย เดี๋ยวขอแยกหมวดหมู่ก่อนนะคะ อเนกประสงค์ก็คือของที่แบบไม่มีหมวดหมู่กองรวมๆกันอะ
เธอจำได้ไหมนัทเคยทำกองไฟมันใช้อะไรบ้างอะ
ช่างเถอะนะ ตอนนี้พี่กำลังมีปัญหาคือแยกหมวดหมู่อยู่
อืม
อเนกประสงค์ก็ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้มันอยู่ในหมวดอาหารนะทุกคน
อืมอืม
เดี๋ยวพี่เก็บอาหารก่อน
ปลาสเต็ก
อาหารประมาณนี้ อ่า ไม้ก็คือรวมถึงพวกพืชด้วยนะคะ แต่ไม่รวมถึงของกิน นี่แบบนี้ ประมาณนี้ นัดมาเร็ว เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้วันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้นะคะ คือพี่จะทำเป็นกับข้าวคือเป็น อะไรยัง
เดี๋ยวนะครับอะไรนี่ไงกองไฟใช้ไม้สี่โอเคเจอ
นัดไม่เอากองกองไฟอย่าพึ่ง อย่ามาตั้งบ้านตอนนี้
ยังไม่เอาหรอกนั่นแค่จะไปตั้งไว้ด้านนอกไว้เผาของกินไง
ได้ นัดเร็ว พี่ทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
อืม แป๊บนึงนะ อ๋อไม่โอ้ไม่โอ้ หลง
นะเร็ว
แป๊บนึง
อ่า ประจำนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปนั่งรอแล้ว ชึบ
อืม เดี๋ยวนั้นเอาของเข้าตรงนี้ก่อนนั่งได้
อ่ะ เดี๋ยวพี่กินก่อนนะ
อืม หารที่ห้องอาหาร
อ่ะ โยน อ่ะ ลงไปเก็บก่อน อันนี้กินอะไร อิ่มยัง
อิ่มละเสิร์ฟอิ่มอ่ะไปไปนอนกันดีกว่าเดี๋ยว
ไป อร่อยไหม
อร่อยนอนดีกว่านะ
นอนไป ตื่นเช้าเราเดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มกันนะคะ
ส่วนนั้นก็ต้องไปเอ่อทำอะไรนะ
ขุดแร่
ก่อนอื่นเดี๋ยวนะเอากองไฟไปวางไว้ด้านล่างนะ
เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูฟาร์มนะคะ ฟาร์มพี่ปลูกต้นกล้วยไว้สอง
เอ็น พี ซี บัง
นี่เนี่ยจะตีนี่
ตีให้เลย เอ็น พี ซี เนี่ย
พี่จะบอกนะคะว่านี่คือฟาร์มต้นกล้วยของพี่มีสองต้น แล้วตรงนี้พี่เตรียมพื้นที่สำหรับเป็นฟาร์มที่เราจะมาทำนะคะ
พี่เอิร์ธกองไฟนะวางไว้ตรงนี้นะ
นี่
อยากอยากปิ้งอะไรก็เอามาปิ้งนะ
อ่า นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวให้
นี่
มาดูพี่จะทำฟาร์ม
นี่ พี่ก็จะทำอย่างนี้ พรวนดิน จากนั้นก็นำเมล็ดพืชปลูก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 นะพี่มีเมล็ดพืชแค่นี้
เดี๋ยวไปหาให้เพิ่ม
เดี๋ยวพี่ไปหาด้วยนะคะ ชีวิตประจำวันของพวกเราก็ประมาณนี้อุ้ยนี่ไงตรงนี้หญ้าเยอะ วัชพืชใช่ไหม นี่วัชพืช
เดี๋ยวนี้เราหาแร่ได้ยากมากเลยอะ
แร่หายากกว่าแพทเก่านะเนี่ยทุกคน
เอ้ยใครเทน้ำมา
พี่เอง พี่
อ๋อ
พี่เทน้ำเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ง่ายต่อการหา
ใช่ มันจะเอากำจัดมา พี่ได้เมล็ดมาหนึ่งเมล็ด หมาตัวในหอน
เออนี่ไงเยอะเลยเนี่ยดอกเนี่ยเล่นสเทน้ำเยอะ
โอ้มีต้นไม้อาร์เบอร์ด้วย มีผลอาร์เบอร์อะ แต่แม่
มามา
เราปล่อยให้มัน
พี่เอิร์ธอย่าบอกนะพี่เอิร์ธคือเกษตรกรรมถล่มทลาย
วู้ พี่เจอต้นไม้ด้วย เดี๋ยวพี่เอาไปปลูกดอกไม้ อุ้ยนั่นไงต้นกล้วย ต้นกล้วย เดี๋ยวพี่ตัดดีกว่า
ไม่นี่ไงเห็นเมล็ดด้วยโอ้โอ้โดนโดนโดนทิ่มโดนทิ่ม
เดี๋ยวพี่จะตัดหาต้นไม้ ต้นกล้วย ต้นกล้ากล้วยไปดอก
คือด้านบ้านเราควรเอาของที่เราเตรียมไว้คือกับดักไอ้ที่น้ำอ่ะ
อ่ามาวางรอบบ้าน
เราควรเอาไปวางวางไว้แล้วแหละเราควรเอาไป
พี่ได้ต้นกล้วยมาหนึ่งต้นเป็นต้นอ่อน แถวนี้มีหญ้าด้วย เนี่ย นี่แน่ เยี่ยม เราได้ของ มีมอสกลับไปบ้านได้ นัด
หืม
เดี๋ยวพี่หาอาหารไปฝาก วันนี้เรากินกล้วยดีไหม
ได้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 เดี๋ยวนะเก็บ
ไว้ วางผิด
เดี๋ยวนะเอาข้าวไปปลูกไว้ให้นะ
อ่ะฮะ ฝากปลูกหน่อย
เออแล้วพวกพวกพวกล่ะพวกเหล็กอ่ะน่าจะเอามาปลูกไอ้กับดัก
เดี๋ยวพี่ทำ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทำเองไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวนะเอากับดักไปไว้ด้านบนนะ
อ่ะ
กับดักได้ลูกอะไรมันก็ไม่เดี๋ยวนะข้างหินหินห้อง
ชุบ ในต้นกล้วย
หิ่งห้อยไม่ดอกอะไรเลยอ่ะ
น่ะ
ตก
ต้นกล้วย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ต้นกล้วยมันดรอปต้นอ่อนก่อนด้วยการตัดใบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเบ็ดตกปลาไหมเนี่ย
ไม่มีนะ เราต้องฆ่าปลาเอา หรือไม่ถ้าอยากเลี้ยงก็ต้องเอาคาตาข่ายมาจับ
ตาข่ายใช้อะไรบ้าง
ไม่รู้ ถามพี่ทำไม ทุกคนพี่ไม่ได้ต้นกล้าต้นกล้วย เอ๊ะ โอ้ยได้มาแล้ว อุ้ยมีแตงโม แตงโม แตงโม แตงโมค่ะทุกคน น่ากิน เดี๋ยวพี่จะเอาไปฝากนัด ก่อนอื่นพี่ต้องเอาน้ำเทเพื่อให้ดอกวัชพืชก็คือข้าว ปู้
แป๊บนึงนะนัดเอาของเก็บที่เดิมก่อน
ไม่ดรอปเลย พี่ออกมาในป่าไกลมากเลย อาจจะกลับดึกหน่อยนะนัด
อืมเดี๋ยวนะเอาฐานเก็บก่อน
เดี๋ยวพี่จะรีบเอาของกลับไปให้นัด ก็คือวันนี้พี่หาอาหารแล้ว พี่ก็จะตัดไม้ไปฝากด้วยนะ ว้าวอุ้ยแมงมุม โอเคฆ่าแมงมุมเรียบร้อย ยังหมูสีฟ้าพี่ไม่รู้มันคืออะไร พี่จะลองฆ่ามันดูเผื่อมันจะ drop อะไรดีๆ ฆ่าตัวเดียวพอทุกคน
เดี๋ยวเก็บของเข้าแต่ละโซนให้เรียบร้อยก่อน
หมูมันเปลี่ยนหน้าตาไปนะ กลายเป็นหมูสีฟ้าเฉยๆ
ไม่ได้อะไรเลย
อุ๊ย มีน้องลิงน่ารักด้วย แต่พี่จะไม่เทมนะ เพราะมันเปลืองมากทุกคน
ลิงไหนไหนขอดูหน่อยลิงอยู่ไหน
เอออยู่กับพี่
เดี๋ยวนะไปหาแป๊บนึงขอไปดูลิงหน่อย
อยากสนใจลิงเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนนัดเอง
อ๋อ นัดก็เป็นลิงนี่หว่าลืม เออ วันนี้พี่ออกมาหาอาหาร
เจอลิงไหม
เออลิงเหรอ
อืม
นัดก็เดินผ่านตามทางพี่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวนัดก็จะเจอลิง
ก็วิ่งตามอยู่โอ้ยโอ้ยเจ็บ
อุ้ยพี่เจอเมล็ดถั่วสนินสีน้ำตาล อุ้ยตรงนี้มีต้นกล้วยอีก
เจอหมูอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ตัด
นี่ไงลิง
เดี๋ยวพี่ตัดใบ โอ้ drop แล้ว
ตายเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้คือ ตอนนี้นะคะ คือเราเนี่ยกำลังตัดต้นกล้วย ตัดเรียบร้อยแล้ว
ลิงปล้นของนั้นน่ะพี่เอิร์ธ
ใช่ไงลิงมันปล้นของ อ่า ตอนนี้คือ
อยากตายหรือไงลิงมันเทรดอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เทรดได้ที่ไหนเรา มันเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงดูหน้าเฉยๆ ตอนเราสู้ไม่มีช่วย ไม่ช่วยด้วย ไรประโยชน์ พูดง่ายๆก็คือเปลือง
เอาของของนั้นแล้วไม่
ที่
drop คืนเลยนะ
ใช่ไง
เอา pickaxe นั้นไปด้วย
ครับใหม่ก็ได้นะ ไม่เป็นไร
มันเอาดาบนั้นไปด้วย
เอ้า ก็นัดสนใจลิงนี่
นั้นทุกคนมันจะเทรดอะไรได้นะก็เลยไปกดที่ตัวมันแล้วก็โดนมัน
มันเทรดไม่ได้ ทำไมนัดไม่ถามพี่
ก็พี่เอิร์ธนึกว่าเอ้ยแต่นั่นก็แครอทมา
นัดพี่ขอดูบ้าง อุ้ยขอโทษ
โอ้
พี่ได้หินบอลฟอง
โห
เป็นของแร้ นัด ช่วยขุดหญ้าตามทางให้หน่อย
ใช่
พี่จะตัดต้นไม้บ้าง เดี๋ยวไม้บ้านเราจะหมด ชึบชึบ ตัดไม้
กลับบ้านกันเถอะ
อุ๊ยมืดแล้วอ่ะ ร้อย
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ห้านาทีจะไปหวันเดี๋ยวอย่างอย่างงงนะพวกเราไปหวันเพื่ออะไร
ใช่
ของนัดดาบนัดดาบสุดที่รักของนัด
โอ้ พี่จมน้ำ เดี๋ยวพี่ต้องว่ายขึ้นไป แต่พี่ไม่ว่ายพี่ต่อขึ้นมา พี่จะรีบกลับบ้านนะนัด
อืมใช่มันมันขโมยดาบนั้นไป หายหมดเลย
ไม่ดรอป พี่กำลังรีบกลับบ้านค่ะทุกคน ตอนนี้ดึกแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะนัท
ใช่ตอนนี้
เดี๋ยวพี่กลับไปทำกับข้าวดีกว่า เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวรอนัทนะ
อาหาร ที่เออของที่นั่นมีกลายเป็นของลิงหมดแล้ว
<laughs> อยากยุ่งกับลิงเองนี่
ไม่นั่นนึกว่ามันเทของได้ก็เลยไปกดที่ตัวมัน
มันเทรดไม่ได้
โดนฉับเดียวตายเลยเพื่อไปตีกับมันเมื่อกี้ใช่ไหม
พี่ตีที่ไหนพี่ไม่ได้ตี
มันถือ pickaxe
พี่ไม่ได้ยุ่ง
แสดงว่ามันขโมยของนั้นน่ะสิ
ใช่
ตอนที่ไอตอนที่เจอเฉยๆนี่นะ
อ่า อืม ไม่รู้สินะ แต่พี่ไม่ได้ไปยุ่งกับมัน พี่แค่มองมัน พี่ไม่ได้ทำ
ขโมยของนั้นไปเกลี้ยงเลย
อ่า เดี๋ยวพี่จะเก็บวัชพืช อะไรก่อน
ทำไมลิงมันชอบขโมยของเนี่ย
เอ้าไม่เคยเหรอ ไม่รู้เหรอว่าลิงเขารักของนะ
ไม่เคยรู้เลยนะดาบนั้นหายเลยจะฆ่ามันให้ตายล้างเผ่าพันธุ์มัน
ระวังนะนะ ระวังจะตายอีก อ่า
ไม่
ทุกคนคะ
น่าจะเอาอาวุธไปแค่ชิ้นเดียว
นัดหกนัดอยู่กับพี่
เอาเหรอ
เออ ดีอย่างหนึ่ง พี่ใส่ไว้ในอเนกประสงค์นะ
อืม
เดี๋ยวพี่ทำกับ
ดีนะมันไม่ได้ขโมยของนั้นไปเยอะมันขโมยนะของ
พี่ทำกับข้าวรอนัดนะ
มันขโมยของนั้นไปอันนึงอ่ะพี่เอิร์ธมันไม่ drop
ไม่เป็นไรหรอกนะ
มันไม่ drop ของคืนด้วย
นี่นัด พี่ทำกับข้าวแล้วนะ
เอาดาบให้พี่เอิร์ธนะขอดาบเล่มนี้เลยนะ
เอาเลย
โอเคเดี๋ยวเราเอา
นัดพี่ทำกับข้าวเสร็จแล้วหยิบในเตาเลย
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาของเข้าให้เข้าให้ก่อน
นัดพี่กำลังจะกินข้าวกินข้าวด้วยกันเร็ว
เมล็ดข้าวไปดิ เดี๋ยวแป๊บนึง
part นี้ก็เป็น
หอ
part สำหรับการทำฟาร์ม นัด เดี๋ยววันต่อไปนัดไปขุดแร่เลยนะ
เออพี่แก๊กหายทำให้หน่อยนะ
อืม เราต้องทำเองแล้วแหละ
อันเนี้ยอันเนี้ยอะไร
นัดมานั่งกินข้าว หยิบมายัง
หยิบมาแล้วกิน
งำงำงำอร่อยไหม
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไปนอน
อาหารเต็มเลยไปดีกว่าเรา
โอ้ยนี่กลางวันเหรอเนี่ย งั้นนัดลงไปขุดแร่ไป
อืมเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพี่ไปทำฟาร์มให้เสร็จ
ทำอาวุธก่อนของนั้นเอาเมล็ดข้าวไว้ในกล่องนะ
อ่ะฮะ อเนกประสงค์
ไม่ได้อเนกประสงค์รวมไม่ได้อเนกประสงค์นะความจริงอ่ะ
พี่เรียกว่าอเนกประสงค์ทำไมอ่ะ
นะไม่ได้เอาไว้ในกล่องอเนกประสงค์นะพูดอย่างนี้
แต่น่าเอาไว้กล่องไหนอะกล่องพืช
กล่องอาหาร ใช่กล่องอาหาร
เรียบร้อยไป
ไปเอาของเข้ากล่องก่อน
เดี๋ยวพี่นัดไปขุดเหมืองเลย เจอมอนด้านล่าง
ตัวอะไร
คนป่า
คนป่าแต่นั้นตาย
ฆ่าแล้ว อย่ามาทำให้คนโกรธ คนเขาจะทำฟาร์ม ชึบชึบชึบ
พี่เอิร์ธถ้านะขุดเอ่อ
ชึบ
ไฟตัวนี้ออกมันจะพังไหม
ไม่น่าพังมั้ง แต่ตอนนี้พี่ทำฟาร์มเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่จะปลูกต้นกล้วยเพิ่มนะทุกคน
เออใช่ไม่น่าพัง
ต้องเว้นหนึ่งบล็อก ตึ๊ก พี่จะปักท็อตไว้เป็นสัญลักษณ์
อ่ะเดี๋ยว เอาแสดงต้องขุดตรงนี้ออกแล้วสิ
ชึบ ปลูกต้นไม้อย่างนี้ลงไป
เอาหน่อยเอ้ยออกออกออกอันนี้คือแคมป์เราไว้ปลูก เธอจะปิ้งอะไรก็เอาเทียเอาเออเอาทอดใส่นะ
ทอช
เดี๋ยวนะ
นะคนป่ามามายุ่งกับบ้านเราเยอะมากเลย
เดี๋ยวจัดการให้
เรียบร้อยพี่ฆ่าแล้ว
โอ้โหพี่เอิร์ธลูกไม่หกแล้วง้างอยู่ออก
อย่าแหยมกับผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
อย่าแหยมกับผู้หญิงที่กำลังทำฟาร์ม อย่าทำให้เขาโมโหอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณทำให้ผู้หญิงโมโห คุณจะกลายเป็นเหมือนเออไอคนป่าสองตัวเมื่อกี้
โอ้เจ็บเจ็บเอ้ยไอ้คนป่ามาเดี๋ยวจัดการให้โป๊ะ
ขอโทษ ขอโทษเผื่อตี
โป๊ะ
นัด มันตีนัดอะ นัดตายแน่เลย
ตายตรงไหนเนี่ยเลื่อนแล้ว
ต่อยหนึ่งเอง พี่ปูพื้นก่อนแล้วพี่ก็จะขุดพื้นที่ไม่จำเป็นออก เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวพี่จะปูพื้นตรงนี้เพิ่มนะนัด
อืม
พี่ว่ามันต้องเสมอกันมันถึงจะดีเนาะ
นั่นรอข้าวตัวจะได้เอาไปกินเนี่ยแหละ รีบโตรีบโตนะจะได้เอาไปกิน
เอ่อ เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กินดีไหม
ฮะ
นัดยังหิวอยู่เหรอ
หลอดอาหารลดไปแปดสิบห้าแล้ว
เหลือแปดสิบห้าใช่ไหม
ใช่
โอ้ ไม่เป็นไรหรอก
ก็พออยู่ได้อยู่ จะฆ่าหมูสักตัวไปปิ้งก็ยังดีใช่ไหม
อืม ในบ้านมีข้าวอยู่
โอเคได้
งั้นเดี๋ยวพี่ลงไปขึ้นไปหยิบมาให้นะ
ไม่ต้อง
พี่จะไปเอาทอชด้วย ไปชักคราฟทอชด้วย ถามว่าทำไมทอชหมด
อย่าลืมเอาของอย่าลืมเอาเออ
ทอชเหลือแปดหมดตู้
เอาอาหารมาปิ้งไว้นะด้วยนะ
อืม คราฟทอชอยู่
งั้นลงเหมืองต่อเลยดีกว่า
พี่คราฟทอชเรียบร้อยแล้ว คราฟทอชเสร็จแล้วทุกคนกำลังลงไปชุบ นี่ ได้ทอชมาเพิ่ม พี่จะรีบเอาไปปักตรงนี้ กันมอนเกิดแล้วพี่ก็ชอบปักเวลาปลูกต้นไม้ ส่วนตรงนี้สองอันไม่จำเป็น อ๋อ ลืม ลืมปักตรงข้าวเลย สี่มุม สี่มุมเมืองค่ะทุกคน เรียบร้อย แค่นี้ฟาร์มของเราก็สวยงามอย่างที่เราต้องการ แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะตอนนี้ สวยนะ เดี๋ยวพี่จะลงไปขุดเหมืองนิดนึง อยากจะขุดเหมืองแต่ว่า อยากจะขุดเหมืองแต่ว่าไม่เอาดีกว่า พี่ว่า พี่จะทำฟาร์มโดยการเอาไปเอาของด้านบนมาปลูกนะ พี่จะเอาของด้านบนมาปลูก วันนี้ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไร ลองนะเขาไปทำธุระนิดนึงนะคะ มีอยู่ในพืช พืชเราก็มีประมาณนี้ อ๋อ มีต้นกล้วยอีกต้น แล้วพี่อยากจะปลูกแครอท ใช่แครอท ไปปลูกต้นกล้วยกับแครอท เฮ้ย พี่เกลียดประตูแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าวิ่งไม่ทันมันจะปิดต่อหน้าต่อตาพี่ พี่กำลังจะรีบไปปลูกต้นกล้วยอีกต้น เราจะทำเป็นไร่กล้วยแนวยาวนะคะ ไร่กล้วยแนวยาว อืม เหมือนดินจะไม่พอแฮะ แต่พอ เพราะพี่เตรียมดินมาเยอะ นี่ เดี๋ยวพี่จะปักทอเป็นสัญลักษณ์ว่า พี่จะปลูกตรงนี้ ชึบ ปึ๊ก เรียบร้อย พี่ว่าพี่จะทำไร่แครอทตรงนี้นะคะ นี่ พี่กะว่าแครอทจะประมาณนี้ ตรงนี้พี่จะขุดสี่บล็อกตรงนี้
จ้า เมื่อกี้นะติดติดธุระนิดนึงนะ เดี๋ยว
ชึบ
เดี๋ยวเข้าเกมใหม่พอดีติดธุระ
เดี๋ยวตัวอะไร โอ้โห มันจะฆ่าพี่ พี่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ มันจะฆ่าพี่เลย เรียบร้อย ตอนนี้พี่กำลังจะทำเป็นอันนี้ ชึบ พี่มีบ่อน้ำ infinity แล้วพี่ก็ไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยว
บ่อน้ำ infinity สองบ่อ
แย่แล้วนะคะ
แย่แล้ว
เราค้างอยู่หน้าหลังแล้วตอนเข้าเกมนะ
มันค้างเหรอ
แล้วนะออกเกมเข้าใหม่แล้วก็เข้ามาได้แล้ว
นี่พี่ทำฟาร์มอยู่เห็นไหม
จะเข้ามาไม่ได้ซะแล้ว
พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรระหว่างพลั่วกับจอบ พี่ว่าแครอทน่าจะทำเป็น
รั่วนะ
อ๋อใช่ จอบ
จอบเหรอ
อืม
โอ้โหโอ้
พี่ปลูกข้าวปนไปด้วยเลยดีกว่า
เข้าโตหรือยัง
ข้าวยังไม่โต
เอ้ากดอย่างนั้นไม่โต
นารีบขุดให้เสร็จๆนะ ข้าวยังไม่โต แต่พี่มีปุ๋ยนี่ จะรอทำไม ไปหยิบ
มันมีคนป่าอยู่แถวนี้นะรู้สึกว่า
พี่รีบไปหยิบปุ๋ยก่อนดีกว่า ปุ๋ย ปุ๋ย ถ้าพี่จำไม่ผิดพี่เก็บไว้ในอเนกประสงค์ เรียบร้อย ได้ปุ๋ยมาแล้ว สามอัน พี่จะปุ๋ยสามอันนี้แหละค่ะทุกคน พี่อยากจะพังไอ้แท่นที่อยู่ด้านล่างเท้าพี่มาก พี่ต้องวิ่งทีเดียว เออ ก็จะวิ่งผ่านประตูมาได้ ว้า มันตีพี่ พี่ลงบันไดมาก็เจอมันเลย โอเค สองตัวด้วย อืม เหยียบฟาร์มฉันเหรอ แกต้องตาย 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 เรียบร้อย
จะอยู่ใต้ดินนะมันจะรู้เรื่องด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะเร่งโตอันนี้นะคะ นี่ แล้วพี่ก็จะเร่งอันนี้ให้โตเหมือนเพื่อน ชึบ
เราเห็นหอกอยู่หน้าบ้านไง มันปาขึ้นไปอ่ะโอ้โดนพอดีด้วย
ไม่ อืม ประมาณนี้นะคะไล่ในวันนี้
อ้า จะตายต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้เดี๋ยวตายก่อน
ไร่ในวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขึ้นไปกันนะ ไป
พี่เอิร์ธของนั้นอยู่ไหนเมื่อกี้ปลามาโดนเต็มๆแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ หอกไม่ได้กูอ๋อ หอกอยู่กับพี่ขึ้นมา
มันปลาไปโดนบันไดไง
นัด เดี๋ยวพี่โยนให้มาเลย
กำลังขึ้น
เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้กินมา นัดวันนี้มีกับข้าวกับของหวานนะนัด
อืมขอเอา
โยนแล้ว เรียบร้อย มันอยู่ตรงนั่นแหละโอเค วันนี้กับข้าวอ่ะวันนี้เป็นของหวานนะนัด
อืม
เป็นแตงโมคนละสองชิ้น
อืม
นัดหยิบเอาในกล่องนะแตงโมสองชิ้นอะ
ได้ในกล่องเหรอ
ใช่ กล่องอาหาร พี่นั่งรอกินแล้วเนี่ย
แล้วก็เอาอะไร
แตงโมสองชิ้นไง
เฉยๆโอเคดีมากมา
ใช่ แค่นั้น กินเลย กิน อิ่มยัง
ก่อนหันเก้าสิบ
ถ้ายังไม่อิ่มมานี่ เดี๋ยวพี่เอาผลไม้ให้กินอีก หยิบ หยิบกล้วยไปคนละลูกไป
โอเคได้กล้วย
มานั่งกินนะ
เอาไปเลี้ยงลิงไหม
ไม่ มันเปลืองมากนะ ต้องให้มันทุกๆประมาณสามวิ
จริงอ่ะ
ให้มันแบบหนึ่งนาทีมันก็จะขออีกประมาณนั้น
แล้วมันก็จะไอเป็นสัตว์เลี้ยงเราตลอดใช่ไหมถ้าให้แล้วอ่ะ
ใช่ แต่ว่าไม่งั้นมันจะหงุดหงิดนะ ถ้าเราไม่ให้อาหารมัน
แล้วมันก็จะแอบจิกของเราใช่ไหม
อาจจะมีเปอร์เซ็นต์จ้า ก็ในวันนี้ก็สำหรับการทำฟาร์มก็พอแค่นี้นะคะ อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย